สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ มาดูกันว่าหลังจากที่เราได้ทำแกงไตปลาไปเรียบร้อยแล้ว ไตปลาที่ใช้น้ำปลาร้าแทนไตปลานะคะ ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ ดูสิคะ น่าทานมากๆเลย วันนี้เราจะมาทานไตปลากับไข่ต้มนะคะ ไตปลาไข่ต้ม ข้าวหอม ตามไปด้วย ปลาเล็กปลาน้อยทอดนะคะ เพิ่มแคลเซียม น้ำลายหยดเลยค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ผัก ผักมาดูกัน เรามีมะเขือเปราะ มะเขือพวง มะเขือพวงนี่สดๆเลยนะคะ แล้วใบบัวบก ใบบัวบกหรือผักแว่นนะคะ ถ้าเป็นภาคใต้บ้านเราก็จะเรียกว่าผักแว่นเก็บตามทุ่งนานะคะ แล้วก็นี่ของฝากจากปากใต้ลูกเนียงค่ะ ลูกเนียง นี่ค่ะ อันนี้คือมีผิวด้วย เรายังไม่ได้แกะผิวออกนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ ลูกเนียงเนี่ย ถ้าเราแกะเปลือกแข็งๆที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆนะคะ เราแกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นหลังเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ลูกกลมๆแบนๆเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราใช้มีดผ่า แช่ในน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ แช่ไปในน้ำ ผิวมันก็จะหลุดล่อนออกไปเองนะคะ ผิว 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 ผิวอันนี้ค่ะ ผิวดำๆเนี่ยค่ะ อันนี้ถ้าจะแก่ก็จะเป็นลักษณะสีออกน้ำตาล ถ้ายังอ่อนหรือพร้อมทานหรือทานแล้วกำลังพอดีอะค่ะ ก็จะประมาณสีนี้ เปลือก เปลือก เปลือกที่จะ ที่เราแกะออกแล้ว แต่ถ้าเราแช่น้ำเราไม่ต้องแกะเลย เปลือกก็จะหลุดล่อนออกไปเองนะคะ บางท่านก็จะทานทั้งเปลือกโดยไม่แกะ ก็คือ ขออภัยค่ะ ก็คือเราสามารถ ทานทั้งเปลือก อย่างนี้ได้เลยค่ะ เขาจะมีฝาดฝาด เพราะว่ารสฝาดนี่ก็คือจะช่วยรักษาแผลในลำไส้เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะหลุดร่อนออกมาเอง เนี่ยหลุดออกมาเลยนะคะ แล้วเราทานทั้งเปลือกอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย อืมทานได้เลย เนี่ยค่ะ อืม อร่อยนะคะ อ่า เนื่องจาก แกงไตปลาร้าฉบับปรับปรุงใหม่นะคะ อ่า จะมีรสชาติไปทางเข้ม เผ็ด มันๆ แล้วก็เค็มนิดๆ เราเลยต้องทานกับผักเยอะๆนะคะ ทานกับผักเยอะๆ แล้ว ผักที่เราดองเอาไว้เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันหลังจะจะมาทำให้ดูนะคะว่าวิธีการดองหอมแดงเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ หอมแดงที่เราดองเอาไว้กำลังได้ที่ค่ะ เรามาทานกับแกงไตปลาเนี่ยจะมีรสชาติที่พอดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะมีความหวานนิดๆ เปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็ไม่เค็มมาตัดกับรสเค็มของแกงของเรานะคะ <coughs> ขอแบบ <coughs> ทานไปด้วยพูดไปด้วย ก็เลยสำลักขออภัยนะคะ อัน <coughs> อันนี้คือมะละกอดอง มะละกอดองเนี่ย เราทำไว้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ แล้วก็แบ่งเพื่อนบ้านทานด้วย ก็เลยจะออกมาแบบลักษณะเนื้อมะละกอดิบเนี่ยค่ะ เนื้อจะใสๆขุ่นๆ ที่เรานำมาลวกไม่ต้องสุกนะคะ แค่ผ่านน้ำร้อน แล้วเราก็มาทิ้งให้เย็นแล้วเราก็ดอง ซึ่งกรรมวิธีก็คล้ายๆหอมดองนี่เองค่ะ เนี่ยเราจะทานกับไตปลา แล้วก็อาหารมื้อนี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่มาให้ดูก็คือท่านสามารถนำไปรับประทานคู่กันได้ค่ะ นี่นะคะ พี่น้องค่ะ ถ้าคุยไปด้วยทานไปด้วยก็คงไม่สะดวกนะคะ เดี๋ยวจะสำลักเหมือนเอ่ออย่างที่เคย เพราะฉะนั้นแล้วต้องขอลาพี่น้องไปแค่นี้ ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ